นะครับวันนี้จะมาแนะนำการปิดเสียงปุ่มนะครับ เพราะว่าเราเปิดเสียงเปิดเปิดเครื่องนะฮะมันจะมีเสียงนะครับ
Alkaline water level two.
อ่านะครับมีเสียงอ่าทีนี้เราจะมาสาธิตวิธีการปิดเสียงนะครับ ปิดเสียงของเครื่องทำน้ำด่าง S สอง นะครับขั้นแรกให้เราปิดน้ำก่อนนะครับ เปิดปิดเครื่องใหม่นะครับ อ่าแล้วไปที่ปุ่ม Purify อ่ากดค้างที่ปุ่ม Purify นะครับ อ่าพอมันขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนนะครับที่ปุ่ม Purify นะครับ อ่าเลื่อนไปอีกครับ อ่าเลื่อนไปอีก นะครับ อันนี้เป็นการปิดเสียงปุ่มนะครับ เสียงปุ่มเสียงเพลงนะครับ ซี หนึ่ง เนี่ยจะเปิดทุกโหมดนะครับ จะเป็นเสียงเพลงเสียงปุ่ม C สาม ซี สอง เนี่ยนะครับ จะปิดเพลงแต่ ยังมีเสียงภาษานะครับ ถ้าเป็น ซี สาม จะ ซี หนึ่ง นี่เปิดทุกอย่างนะครับ ซี สาม นี่ ปิดปิดทุกอย่างนะครับอ่า ตกลงที่ปุ่ม Purify นะครับ อ่าลองมาเปิดดูนะครับ อ่า อ่าจะไม่มีเสียงนะครับ อ่า อ่า จะไม่มีเสียงนะครับ อ่าอันนี้เรียบร้อยครับผม